กล่องดำหรือความรู้สึกนึกคิดของผู้ซื้อ ซึ่งมีผลต่อการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค การที่เราต้องเรียนรู้เรื่องนี้ เนื่องจากในความรู้สึกนึกคิดของผู้บริโภคนั้น มีความซับซ้อน อันเกิดจากปัจจัยภายในตัวบุคคล ทั้งเรื่องความจำเป็น ความต้องการ แรงจูงใจ การรับรู้ การเรียนรู้ ทัศนคติค่านิยม รูปแบบการดำเนินชีวิต และบุคลิกภาพ นอกจากนี้เรายังจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการในการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค ทั้งก่อนตัดสินใจซื้อ ระหว่างซื้อ และหลังซื้อ เพื่อประเมินผลจากการใช้สินค้าหรือบริการ เปรียบเทียบระหว่างความรู้สึกนึกคิดที่คาดหวัง กับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น เมื่อลูกค้าเกิดความพึงพอใจ ย่อมส่งผลดีต่อการซื้อซ้ำ บอกต่อ และเกิดเป็นความจงรักภักดีในการซื้อสินค้า และบริการของเราต่อไปในที่สุด ผู้ประกอบการจึงต้องทำความเข้าใจทั้งเรื่องความรู้สึกนึกคิด และกระบวนการตัดสินใจซื้อของผู้บริโภค เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการเข้าถึงความต้องการ และทำให้เกิดความพึงพอใจ จนกลายเป็นลูกค้าประจำของเรานั่นเอง